สวัสดีครับ ทักทายสวัสดีพี่น้องแฟนพันธุ์แท้ นันทวันภาพยนตร์ครับ วันนี้เดินทางมาที่อำเภอลำปลายมาศครับผมพาพี่น้องมาชมนันทวันภาพยนตร์ที่วัดหนองกระทุ่มครับผมตำบลบ้านยางวันนี้เป็นทีมงานของหน่วย D559 ครับตอนนี้ ดีเจซาบะมาแล้วครับผมเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านในเลยครับ มาแล้วเอาเลยครับผมตามสไตล์ดีเจซาบะครับบรรยากาศช่วงนี้แดนครับผม นะบรรยากาศช่วงนี้ก็กำลังขึ้นจอครับผมแต่ว่าในส่วนของไฟก็รอสักครู่ครับกำลังมัดจออยู่นะฮะตอนนี้ก็ขาแดนเริ่มทยอยมาแล้วบรรยากาศช่วงนี้มอบหน้าที่ให้กับดีเจซาบะเลยละกันนะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการชมคลิปแล้วกันครับ
ขอบคุณกรรมการจัดงานทุกท่านครับ ครับวันนี้ในงานนะ อายุวัฒนะนะครับนะมงคลมุทิตาสักการะ พระครูวิทูล ธรรมาภิรมย์นะ มาพี่น้องมาตรงกลาง เมื่อกี้ได้เห็นว่าไหนคนรำอยู่ใส ขอบคุณไปทางพี่ฉลอมครับพี่จุ๋มด้วยครับขอบคุณพี่สายบัวด้วย ขอบคุณชาวบ้านหนองกระทุ่มด้วยนะครับ พี่น้องรีบเข้ามาแล้วพี่น้องนะ ตอนนี้ภาพยนตร์มีความมาฝากท่านอยู่นะ งานนันทวันจะมาครับ เฮ้ย
Ijek
มาแล้วไม่ต้องเกรงใจสาวๆมาตรงกลางเลย ไม่ต้องกลัวออกลวดลายก่อน สาวๆด้านหลังปูเสือแล้ว เขย่าหัวก่อนเขย่าหัวก่อนคุณแม่ เอาเลยก็แสดงออกกันได้แล้ว สั่นหัวก่อนดูหนัง ไม่จะกินขนมแล้วนอนหลับก่อน น้ำท่วมหรือยังไงอยู่กวางออย เพลงความรักเอาไว้ฟังตอนตี 4ขอบคุณแฟนที่มาไกลครับ โอ้ ฟังเพลงลูกทุ่งไหม
ข้ามคลองกันดีกว่าข้ามคลอง
มาจะพาข้ามคลองไปเลย
ขอท่าผีเสื้อนะท่าผีเสื้อ โอ้ย บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้หัวชนกันชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที คือมามาสิมาหาของมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งทางโน้นไกลผมจะก็ไปฟัง พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันต้องผูกพันรักกันด้วยใจ พี่ทนไว้น้องห่างคอคอห่างคอห่างคอถึงว่าห่างไกล รักมันปักของเราที่
เฮ้ยสาวๆออกมาเฮ้ย
มาด้วย
อย่าไปยืนข้างนู้น
ใจเอาความรักมาให้
พี่อย่าหันคอมาตรงกลางเลย
ใจด้วยความภักดีบ้านโน้นอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้แม่ก็น้องพี่ตาว่ายน้ำมาหาพี่สักทีคือมามาสิบางห่างคอมารักกันรัก กัน สรุปแล้วของมา100 บาท
มาเลยคึกคักสไตล์นันทวันครับ
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันถึงกันทุกทีถึงฟ้าบางสิ่งบางอาพอมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งทางโน้นใครโทษที่พี่บอกไว้ฟัง พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน
ใครอยู่ด้านหลังเราถ่ายอยู่ขึ้นจอ
ขอให้รักกัน
ตอนนี้ดูโทรทัศน์นันทวันด้วยครับ
รักกันด้วยใจ เฮ้ยเอาหุย หุย เอาหุย ที่คนบ้านข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันตาบุญ
มีเสือปูตรงกลางเลย
ที่ว่าทางมาเลย
ไปใส่ไปใส่
ความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทาง
คุณแม่สั่นหัวคุณแม่สั่นหัวเอาแล้ว
แม่มันออกเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักทีถึงมาบางสิ่งบางอาของมารักกันรัก
มาตรงกลางเลยตรงกลางเลย เฮ้ย ดูว่าจะทนได้แค่ไหน มาพี่จุ๋มพี่จุ๋มมาหน่อย
ก่อนที่จะเข้ามารับชมคลิป กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ